สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู วิธีการถอดจำเปลี่ยนจำปีจำปานะครับของ ท่ออ่า รอบเร็วนะครับ เป็นท่อพญานาคที่ใช้กับเครื่องยนต์ เบนซินนะครับ ห้าจุดห้า หกจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็น หกจุดห้า นะครับ อ่า ตัวนี้อาการเสียมานะครับ คือจำปีจำปานะครับ จำปีจำปาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นจำปีจำปารูดนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ต้องถอดเครื่องถอด กกหางนะครับออก แล้วก็เปลี่ยน นะครับ สาเหตุที่ให้ทำให้จำปีจำปาเสียนะครับ ก็จะมี พวกสั่งข้าวสั่งลายพันธุ์ที่หน้าใบพัดนะครับ ทำให้เครื่องทำให้มันหนัก หนักแล้วจะทำให้จำปีจำปามีการสึกหรอนะครับ แล้วก็รูด อาการก็คือใบพัดไม่หมุนนะครับ ก็น้ำก็จะไม่ขึ้น บางทีเราเอามา อยู่บนบกนะครับ อยู่บน ไม่ลงน้ำใบพัดจะหมุนนะครับ พอเอาเอาท่อลงน้ำใบพัดจะไม่หมุนนะครับ เพราะมันจะหนักน้ำนะครับ ก็ สาเหตุน่าจะเป็นที่จำปีจำปานะครับ รูดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดนะครับ ต้องทำการถอดเครื่องลงก่อนนะครับ สามารถถอดประกอบเองได้นะครับ สำหรับชาวเกษตรกรนะครับ ก็ใช้เครื่องมือที่มีอยู่นะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ ไม่ต้องไปจ้างช่างก็ได้นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนกลางทุ่งนาได้นะครับ บางบางทีมันอาจจะเสียอยู่ในกลางทุ่งนานะครับ จะได้ไม่ต้องยกนะครับ ถอดไม่ยากนะครับสำหรับ วิธีการเปลี่ยนจำปีจำปานะครับ เครื่องลงนะครับ สึกหรอนะครับมีการรูดนะครับ ต้องถอดตะแกรงหลังออกด้วยนะครับ พอถอดออกแล้วนะครับ ใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้ขัดที่ใบพัดนะครับแหย่เข้าไปลึกๆนะครับ เพราะว่าเราต้องไปถอด เพราะว่าเราต้องไปถอดอ่าด้านหน้านะครับ เพราะว่าแกนจำปีจำปามันจะเป็น จะเป็นเกลียวนะครับ พอเราใช้ไม้นะครับ ขัดที่ใบพัดแล้วนะครับเราก็ใช้ตัวเก่านะครับ แหย่เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปนะครับ เราก็ใช้คีมล็อกครับ เครื่องมือของ เกษตรนะครับอุปกรณ์ที่มีนะครับ ประจำ ก็ เอาตัวเก่าแหย่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้คีมล็อก หมุนหมุนย้อนเข็มนาฬิกานะครับ เกี่ยว ก็จะออกนะครับ มันจะมีสองกรณีนะครับ บางทีก็ใบพัดหลุดนะครับ บางทีก็จำปีจำปาหลุดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นใบพัดหลุดนะครับ ถ้าใบพัดหลุดนะครับ เราก็ต้องดันเพลาออกมาด้านหน้านะครับ ดันเพลาที่จำปีจำปาติดอยู่นะครับ มาดูสาเหตุนะครับที่ทำให้จำปีจำปา เสียนะครับ รูดบ่อยนะครับ เป็นเพราะว่ามีสั่งข้าวนะครับมายัดตรงใบพัดนะครับ แล้วก็ไปยัดที่บูทนะครับ นี่นะครับ จะมาพันอัดแน่นอยู่ตรงนี้นะครับ จะทำให้จำปีจำปารับภาระนะครับ รับงานหนัก ก็ เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ จำปีจำปารูดเร็วนะครับก็ต้องทำความสะอาดนะครับตรงนี้นะครับ ในกรณีนี้ไอ้ใบพัดหลุดนะครับเราต้องถอดเราต้องดันเพลาไปด้านหน้านะครับ ครับสาเหตุนะครับ พอพันเข้าไปเยอะๆนะครับก็จะไปอัดที่บูชยางนะครับ บูชยางก็จะแน่นแน่น อ่ามันก็ทำให้จำปีจำปารับภาระ หนักหนักจำปีกับปลาก็รูดนะครับ ก็พยายามดูนะครับจะให้ อ่ามีพวกฟางนะครับหรือเชือกหรืออะไรนะครับพันใบพัดได้นะครับ มันจะได้ใช้ ยืดอายุของจำปีจำปานะครับ ตัวนี้ลูกปืนแตกด้วยนะครับ นี่ครับ เราต้องการเราต้องทำการเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็จำปีจำปานะครับ ใช้คีมล็อกนะครับจับเพลาไว้นะครับ แล้วก็หาประแจขันตัวนี้ออกนะครับขันตัวจำปีจำปา แจเลื่อนก็ได้นะครับ จำปีจำปาก็จะเป็นเกลียวนะครับ นี่นะครับ เป็นจำปีจำปารูดนะครับสาเหตุ แล้วก็ ลูกปืนแตกด้วยนะครับ ลูกปืนสามตลับนะครับ เราทำการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ลูกปืนนะครับก็สามตลับนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ จำปีจำปาเราจะใส่แบบเฟืองไปนะครับเพราะว่าจะทนทานกว่าแบบเมื่อกี้นะครับ จะเป็นเฟืองนะครับ ก็ขันเข้าไปเลยนะครับ ขันไปเข้าที่ปลายเพลานะครับ ก็ไม่ยากนะครับ สำหรับการเปลี่ยนจำปีจำปาอันนี้เปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับตัวนี้ ของเก่านะครับที่มันขาด พอมันเกาะน้อยเลยนะครับลูกปืนแตกพอลูกปืนแตกปุ๊บ ตัวนี้จะถอยหลังนะครับ ถอยหลังก็จะเกาะ ไม่ถึงนะครับก็ทำให้รูดนะครับ ตัวนี้ก็ไปใส่ที่เครื่องนะครับ พอดันจำปีจำปามาแล้วก็มาใส่ใบพัดนะครับ ใบพัดก็เกลียวปกตินะครับ ก็จะขันปกตินะครับสำหรับเกลียว เราก็หา ไม้ขัดใบพัดไว้นะครับแล้วเราก็ไปหมุนด้านหน้านะครับ ไปหมุนที่จำปีจำปาเหมือนเก่านะครับวิธีไทย เราก็เอา จำปีจำปาตัวนี้นะครับเราก็ ขันเข้านะครับ ก็ขันตามเข็มนาฬิกานะครับ ขันเข้านะครับ อันนี้ถอดอันนี้ใส่ให้ดูถอดให้ดู โดยใช้เครื่องมือปกตินะครับแต่ของผมจะใช้ ถ้าปกติผมจะใช้บล็อกลมยิงออกนะครับ <coughs> คือ <coughs> ตัวนี้ผมก็จะทำเป็นบล็อกลมมาไว้นะครับตัวนี้ ไว้สวมแล้วก็ยิงออกเลยนะครับจะง่ายสำหรับช่าง สำหรับเกษตรกรที่ไม่มีก็ทำแบบนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องมือที่มีประจำ ถอดออกนะครับ ก็ จะใส่ไม่ยากนะครับถอดไม่ยากสำหรับจำปีจำปา ถอดกลางทุ่งนาก็ได้นะครับ ไม่ต้องยกหาช่างครับ ก็ใส่ตามขั้นตอนที่ถอดออกนะครับ ไม่ยากนะครับ ครับก็เป็นการ จบบิจบนะครับ ก็เป็นการเสร็จนะครับเสร็จ วิธีการ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนจำปีจำปานะครับสำหรับท่อของท่อรอบเร็วนะครับ เปลี่ยนจำปีจำปาและลูกปืนนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับ ที่ใช้ท่อ รอบเร็วนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ